สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมกับสวนที่ดูค่อนข้างโล่งโปร่งหน่อยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจัดใหม่เมื่อ เอ่อช่วงต้นฝนปีนี้เองนะครับเพราะว่า สวนโซนด้านล่างที่มีไม้ผลรวมที่เคยทำคลิปออกไปเนี่ย มันโดนน้ำพัดไปหมดแล้วนะครับคลิปนี้ก็เลยอัปเดตให้ชมกับโซนไม้ผลรวมที่เพิ่งปลูกใหม่กับคำถามหรือข้อสงสัยที่ว่าไม้พี่เลี้ยงเนี่ยจะปลูกก่อนหรือหลังทำสวนดีคลิปนี้จะอธิบายให้ฟังตามประสบการณ์นะครับโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ผมได้รวมเอาพวกเงาะลองกองลำไยแล้วก็ทุเรียนแล้วก็มีมังคุดจัดไว้ด้วยกันนะครับอาจจะยังไม่เห็นชัดเพราะว่าทรงพุ่มยังไม่ขยายนะครับเพิ่งเริ่มปลูกได้ สองถึงสาม เดือนนี้เองระยะห่างก็ใช้แปดเมตรนะครับ ซึ่ง ไม้พี่เลี้ยงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับผมเลือกใช้ต้นกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงก็คือผมลงไม้ผลก่อนแล้วก็ปลูกไม้พี่เลี้ยงทีหลังอันที่จริงเนี่ยถ้าลงไม้พี่เลี้ยงก่อนจัดแปลงให้ดีแล้วเอาไม้ผลตามมาเนี่ยจะดีมากเลยเพราะว่า ไม้พี่เลี้ยงหลักๆเนี่ยมันก็มีสองอย่างครับก็คือต้นกล้วยกับต้นแคนะที่นิยมใช้กันทั้งสองก็ล้วนมีประโยชน์เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งผักแล้วก็เป็นทั้งปุ๋ยได้ด้วยโดยเฉพาะต้นกล้วยนะครับใครที่ใช้ไม้พี่เลี้ยงเป็นต้นกล้วยเนี่ยให้เอาต้นกล้วยเนี่ยมาหั่นใส่โคนต้นหลังตกเครือแล้วนะครับนั่นแหละคือปุ๋ยชั้นดีซึ่งผมก็ใช้เป็นประจำ ก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ลงไม้ผลไว้แล้วก็เอาไม้พี่เลี้ยงมาใส่ทีหลังก็คืออาจจะไม่เชิงพี่เลี้ยงหรอกก็คือปลูกไว้ให้คุมวัชพืชให้เป็นปุ๋ยนะครับ เพราะว่าทุกส่วนของต้นกล้วยเนี่ย หรือกระทั่งต้นแคเนี่ยเราสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้มีธาตุอาหารทุกอย่างครบและที่สำคัญมีน้ำเป็นองค์ประกอบมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสรุปคือหากมีพื้นที่นะครับไม่รู้จะปลูกอะไรดีก็ลองหากล้วยมาลงไว้ก่อนเพื่อเป็นไม้พี่เลี้ยงเสร็จแล้วไม้ผลค่อยตามมาก็ได้เพราะว่ากล้วยเนี่ยเป็นพืชที่ทนแล้งที่เห็นต้นกล้วยในสวนเนี่ยผมไม่ได้วางระบบน้ำนะผมปลูกไว้ในช่วงต้นฝนนะครับกลางๆหน้าฝนนั่นแหละกล้วยเป็นพืชที่ทนแล้งมากเดี๋ยวต้นฝนปีหน้าก็จะเห็นความสดความโตเห็นความสวยงามของโซนนี้เดี๋ยวจะอัปเดตชมเรื่อยๆนะครับเป็นโซนไม้ผลรวมสรุปก็คือจะปลูกไม้พี่เลี้ยงก่อนก็ได้หรือปลูกตามหลังก็ได้แต่ปลูกไว้ก่อนนั่นแหละเป็นดีที่สุดเพราะว่ามันได้ใช้ประโยชน์ก่อนนั่นเองก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆในการปลูกไม้พี่เลี้ยงในสวนไม้ผลสวัสดีครับ